RIDE TO SKY วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปสู่เรื่องราวของหนึ่งในเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ติดขีปนาวุธที่ทรงพลังที่สุดของฝรั่งเศส และยังเป็นหัวใจสำคัญในการป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศ นั่นคือเรือดำน้ำชั้น SNLE Triomphant SNLE Triomphant เป็นเรือที่ถูกออกแบบมาเพื่อแทนที่เรือดำน้ำชั้น Redoutable ที่เคยประจำการมาก่อนหน้านี้ โดยมีการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อให้เงียบกว่า ตรวจจับได้ยากกว่าและมีขีดความสามารถทางการรบที่ทรงพลังยิ่งขึ้น จุดมุ่งหมายสำคัญคือการสร้างกำลังป้องปรามนิวเคลียร์ของฝรั่งเศสให้แข็งแกร่งและเชื่อถือได้ เรือลำนี้มีขนาดใหญ่ความยาวประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เมตร น้ำหนักเมื่อดำใต้น้ำมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ตันใช้พลังงานจากเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ทำให้สามารถปฏิบัติการอยู่ในมหาสมุทรได้ต่อเนื่องหลายเดือนโดยไม่ต้องกลับเข้าฝั่ง คุณสมบัตินี้ทำให้ฝรั่งเศสมั่นใจได้ว่ากำลังรบของตนพร้อมใช้งานตลอดเวลา สิ่งที่สร้างความน่าเกรงขามให้กับเรือลำนี้คืออาวุธประจำการ โดย SNLE Triomphant ติดตั้งขีปนาวุธ M สี่สิบห้า และในรุ่นที่พัฒนาต่อมาเป็นขีปนาวุธ M ห้าสิบเอ็ด ซึ่งมีพิสัยการยิงไกลหลายพันกิโลเมตร ขีปนาวุธแต่ละลูกสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์หลายหัว ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกัน และสร้างอานุภาพการทำลายล้างในระดับมหาศาล นอกจากขีปนาวุธนิวเคลียร์เรือยังติดตั้งตอร์ปิโดและขีปนาวุธต่อต้านเรือเพื่อป้องกันตัวเองจากศัตรูในทะเล เทคโนโลยีโซนาร์ที่ติดตั้งมีความไวสูง สามารถตรวจจับสิ่งผิดปกติได้จากระยะไกล พร้อมระบบนำร่องที่แม่นยำและระบบสื่อสารที่ปลอดภัยสูงสุด เพื่อให้มั่นใจว่าคำสั่งจากกองบัญชาการสามารถส่งถึงลูกเรือได้แม้ในสภาวะที่ยากลำบาก ลูกเรือของ SNLE Triomphant มีจำนวนประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นาย พวกเขาต้องทำงานและใช้ชีวิตอยู่ใต้น้ำเป็นเวลาหลายสัปดาห์หรือหลายเดือน สภาพแวดล้อมแม้จะจำกัดแต่ก็มีห้องนอนห้องอาหารและพื้นที่พักผ่อนที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจระยะยาว ทำให้ลูกเรือสามารถรักษาขวัญกำลังใจและความพร้อมได้ตลอดเวลา เรือดำน้ำชั้น Triomphant มีทั้งหมด สี่ ลำได้แก่ Le Triomphant Le Temeraire Le Vigilant และ Le Terrible ทั้งหมดประจำการในกองทัพเรือฝรั่งเศส และถูกส่งออกไปลาดตระเวนในมหาสมุทรเพื่อทำหน้าที่ป้องปรามศัตรูอย่างต่อเนื่อง แนวคิดหลักที่อยู่เบื้องหลังการสร้างเรือเหล่านี้คือ การป้องปรามเชิงนิวเคลียร์ ซึ่งไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อโจมตี แต่เพื่อสร้างความหวาดกลัวให้กับศัตรูจนไม่กล้าคิดจะเริ่มต้นสงคราม เพราะรู้ดีว่าฝรั่งเศสมีศักยภาพเพียงพอที่จะตอบโต้กลับอย่างรุนแรง ตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา SNLE Triomphant ได้เข้ามาเป็นหัวใจสำคัญในยุทธศาสตร์การป้องกันของฝรั่งเศส และยังคงได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการอัปเกรดขีปนาวุธ M ห้าสิบเอ็ด ที่มีพิสัยการยิงไกลขึ้นความแม่นยำสูงขึ้นและสามารถเจาะทะลุระบบป้องกันขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรือดำน้ำชั้นนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงเรือรบธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางการทหาร และเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้ฝรั่งเศสมีอิสระในการป้องกันประเทศโดยไม่ต้องพึ่งพาใคร นอกจากนี้ยังเป็นการย้ำเตือนต่อประชาคมโลกว่าฝรั่งเศสยังคงเป็นหนึ่งในมหาอำนาจที่มีบทบาทสำคัญบนเวทีโลก นี่คือเรื่องราวของ SNLE Triomphant เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ติดขีปนาวุธของฝรั่งเศส หนึ่งในเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่ทรงพลังที่สุดของโลก คุณกำลังรับชมอยู่กับ RIDE TO SKY แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป RIDE TO SKY